สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุวัฒน์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการจัดท่า และการดัดตัว หรือการจัดข้อต่อสะโพกอะไรหลายอย่างนะครับ อันนี้ความรู้ที่ได้รับนะครับ มาจากอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ เช่น อาจารย์สิริมงคลนะครับ หรืออาจารย์อีกหลาย ๆ ท่านอาจจะจำอาจจะไม่กล่าวหมดในที่นี้นะครับ ซึ่งก็จะแนะนำให้พวกเราได้ใช้ประโยชน์หลาย ๆ คนกันนะครับ ท่าแรกนะครับจะเป็นจะเป็นท่านะครับ การ จัดกระดูกเอวนะครับไม่ไม่ใช่จัดกระดูกดัดเอวแบบง่ายๆก่อนนะครับ เราจะดัดเอวเป็นสามจังหวะนะครับ เช่นคนไข้ที่มีอาการปวดหลังปวดเอวมากๆเนี่ยเราจะให้เขานะครับการบริหารนะครับ ในการตั้งเข่าชิดก้น นะครับ ตั้งเข่าชิดก้นนะครับ เข่าเนี่ยจะต้องติดกันนะครับ เข่านี่จะต้องติดกันนะครับ แล้วก็ให้เขานะครับ เอียงนะครับ ให้เข่าติดกันนะครับ เอียงกลับไปท่าที่หนึ่งนะครับ กลับมาท่าที่สองนะครับ กลับไปฝั่งโน้นนะครับ อันนี้เนี่ยจะได้กระดูกเอวส่วนล่างนะครับ นะครับทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้พยายามให้เข่าติดกันนะครับ กลับมาครับ กลับอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะรู้สึกว่าถึงเอวถึงข้างล่างเลยนะครับ ท่าที่สองนะครับ เราจะขยับออกมาอีกส่วนหนึ่งนะครับทำซ้ำเหมือนเดิม ทำซ้ำเหมือนเดิม ให้เข่าพยายามติดกันนะครับ กลับไปครับ อันนี้ก็จะได้ส่วนส่วนช่วงช่วงท้องนะครับ ส่วนช่วงท้องกับกระดูกหลังนะครับ ช่วงกลางนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกลับ ยืดออกมาอีกทีนึง อันนี้เราจะได้กระดูกส่วนอกนะครับ เวลาไปทีนึงมันจะไปถึงหน้าอกนะครับ มันจะไปถึงอกด้านหลังเลยนะครับ กระดูกอกด้านหลังเลยนะครับอ้าวกลับมาอีกครั้งหนึ่งดังนั้นการบริหารสามจังหวะแบบนี้จะช่วยคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังนะครับ จะช่วยได้ดีทีเดียวนะครับ จะช่วยได้ดีทีเดียวนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ เวลาเราจัดกระดูกนะครับ จัดกระดูกหรือดัดเอวนะครับ การดัดจะมีสามจังหวะ จังหวะแรกเนี่ยนะครับ ถ้าเราเอามาฝั่งตรงนี้นะครับ เราจะได้กระดูกอกนะครับ จากฝั่งตรงนี้จะได้ช่วงกลางนะครับ จากฝั่งที่สูงขึ้นเราจะได้ช่วงเอว นะครับ นี้เราเอาจะเอาด้านล่างก่อนนะครับ ผลักคนไข้ขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องทำแรงนะครับ ให้ มือเนี่ย จับพยุงไหล่คนไข้ไว้เฉยๆ พยุงไหล่คนไข้ไว้เฉยๆนะครับ ค่อยๆทิ้งตัวคนไข้ลงไป นะครับ อันนี้พยุงไว้เฉยๆนะครับ พยุงไว้เฉยๆ นะครับ แล้วก็ดันขึ้นมาอีกจังหวะหนึ่งนะครับ นะครับ แล้วก็สูงขึ้นมาอีกจังหวะหนึ่ง นะครับ เราก็จะได้ช่วงเอวนะครับยิ่งสูงเท่าไหร่เรายิ่งได้ข้อล่างขึ้นเท่านั้นนะครับอันนี้ท่าที่สองนะครับ ท่าดัดท่าที่สามนะครับ เราจะให้คนไข้เนี่ยประสานมือไว้ที่หน้าอกนะครับ ให้หมอนวดเนี่ยนั่งเข้าไป ด้านด้านกลางคนไข้นะครับท่านี้จะเป็นการยืดกระดูกสันหลังสำหรับผู้ที่มีปัญหานะครับ การเข้าไปเนี่ยให้เอา เท้าของหมอนวดนะครับเหยียบดันต้นแขนนะครับอย่าไปดันศอกนะครับเพราะว่าถ้าเราดันศอกจะกลายเป็นยกไหล่ขึ้นไปนะครับมันจะไม่สบายให้ให้ดันที่เฉพาะด้านนี้นะครับ งอเข่าคนไข้ขึ้นนะครับงอเข่าคนไข้ขึ้นเอามือซ้อนลักษณะนี้นะครับไว้ใต้ขาของคนไข้หรือจับใต้พับเข่าอันนี้แล้วแต่ของของใครจะถนัดนะครับ ให้ทำการดึง จะรู้สึกการยืดของกระดูกสันหลังนะครับ อาจทำซ้ำ สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะครับแล้วแต่นะครับ นะครับ นะครับท่านี้นะครับที่ได้ประโยชน์มากทีเดียวนะครับต่อมานะครับ ก็เป็นท่าเรื่องของการกดจุดนะครับอ่านอนตะแคงครับนอนตะแคงนะครับ ในการกดจุดสัญญาณที่สะโพกนะครับ ถ้าถ้าบางครั้งการกดแบบนี้อาจจะไม่มีแรงมากนักนะครับไม่มีแรงมากนักเราอาจจะใช้วิธีการ ช้อนขาคนไข้ขึ้นมานะครับ เอาเข่าตั้ง วางบนเข่าของหมอนวดนะครับ วางบนเข่าของหมอนวด ให้เอาศอกค่อยๆวางหาจุดที่แข็งแล้วทำการโยก นะครับทำการโยกในลักษณะที่หนึ่งนะครับโยก นะครับ โยกนี้นะครับ ช้าๆนะครับ ในท่าการกด สัญญาณสองนะครับที่บริเวณหัวตะค่านะครับ เราจะทำการกด ที่แนวสัญญาณสองบริเวณนี้นะครับ กดเพื่อให้และให้คนไข้ยืดออกไปนะครับยืดขาลงข้างล่างเลยครับ หนึ่งนะครับ กดแล้วยืดออกไปครับเหยียดออกไปนะครับพอคนไข้คืนมาแล้วก็คลายนะครับงอเข่าขึ้นมา แล้วกดใหม่ นะครับงอเข่าขึ้นมาแล้วกดใหม่นะครับทำแบบนี้ซ้ำกันสิบครั้ง นะครับซ้ำกันสิบครั้งนะครับ ท่าที่สามนะครับเอ่อครั้งต่อท่าต่อไปนะครับ ในการ ผลักหรือจัดข้อสะโพกนะครับ เราจะสลับขา นะครับให้คนไข้เอาขานี้ขึ้นงอขึ้นมานะครับค่อยๆวางลงไปในลักษณะนี้นะครับ เอามือ ด้านซ้ายของผมเนี่ยพยุงข้อสะโพกไว้นะครับ เอามือด้านขวาค่อยๆดันออกไป นะครับให้ให้คนไข้ผ่อนพักผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ดันที่ข้อต่อสะโพกแล้วดันออกไป นะครับ นะครับอันนี้พยุงไว้นะครับ ดันข้อต่อสะโพกออกไป นะครับ ท่าต่อไปนะครับท่าต่อไป ท่าต่อไปสมมุติว่า เป็นท่ากายบริหารสะโพกนะครับจะทำท่านี้นะครับท่านี้ ให้คนไข้เนี่ยพยายามยกขาด้านนี้ขึ้นยกขาด้านนี้ลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับเอายกยกทั้งขาลอยขึ้นมานะครับ นะครับหนึ่ง สอง ท่านี้จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อสะโพกนะครับเป็นการบริหารกล้ามเนื้อสะโพกซึ่งค่าข้อต่อสะโพกของคนไข้คนใดหลวมให้หมอนวดแนะนำท่าออกกำลังกายท่านี้นะครับท่าต่อไปนะครับก็จะเป็นท่าท่าดัดท่ายืดนะครับให้คนไข้นอนคว่ำ ให้คนไข้นอนคว่ำนะครับ ท่านี้เหมาะสำหรับผู้ที่ปวดหลังปวดเอวนะครับปวดหลังปวดเอว วิธีการทำนะครับให้คนไข้นอนคว่ำเสร็จแล้วเนี่ยให้หมอนวดยกขาคนไข้ขึ้นมาข้างหนึ่งไม่ต้องช่วยนะครับพยายามรีแลกซ์นะครับไม่ต้องช่วยนะครับ เบี่ยงขาคนไข้ออกด้านนี้นะครับ ให้เอาเท้าหมอนวดยืนค่อมเข้าไป นะครับค่อมเข้าไป นะครับที่บริเวณเข่านะครับใต้พับเข่านะครับ เสร็จแล้วเนี่ยใช้มือทั้งสองข้างนะครับค่อยๆโยกดัดหลังของคนไข้ไปอย่างช้าๆ นะครับอย่างช้าๆ นะครับ ให้ทำตลอดถึงแนวสะบักเลยนะครับค่อยๆก้มแล้วนวดไปอย่างนี้นะครับ ถ้าต้องการจะให้ได้มากกว่านี้อีกให้เราให้หมอนวดเนี่ยทิ้งขาลงไป นะครับพร้อมกับกด นะครับ ถ้าต้องการมากยกขาขึ้นมา อยู่ที่เราจะบังคับนะครับว่าเราจะเอาทิศทางที่เท่าไหร่ นะครับ เสร็จแล้วเป็นท่ากายบริหารที่เหมาะสำหรับคนที่มีอาการไหล่ติดนะครับ ซึ่งถ้าไหล่ติดมากๆแล้วเนี่ย หน้าไหล่เนี่ยจะเกิดอาการไม่ติดพื้นนะครับไหล่สองข้างจะการยกไม่เท่ากันนะครับ เราจะให้กายบริหารนะครับโดยการที่ว่าสมมุติว่าเป็นข้างนี้นะครับ เราจะให้คนไข้เอาหมอนออกนะครับแล้วให้คนไข้เอามือเหยียดออกไปด้านนี้ นะครับ ให้คนไข้ตะแคงศีรษะเพื่อยืดคอนะครับโดยปกติคนไหล่ติดเนี่ยบริเวณที่จะยกนะครับจะยก เมื่อเมื่อยืดคอเสร็จแล้วเนี่ยให้คนไข้เนี่ยพยายามกดหน้าไหล่ตัวเองลงมาให้ติดพื้น นะครับใหม่ๆจะมีอาการตึงมากนะครับ คนไข้ยกขึ้นมาอีกนะครับมันจะลอยโดยธรรมชาติให้คนไข้บังคับแขน ลงไปติดที่พื้นนะครับมือเหยียดลงไปคว่ำมือไปคอพยายามตึงขึ้นมานะครับทำท่านี้นานๆเนี่ยอาการไหล่ติดบริเวณนี้จะดีขึ้นนะครับดีขึ้นนะครับ เสร็จแล้ว ก็จะมาท่าเกี่ยวกับการดัดคอเล็กน้อยนะครับให้คนไข้ลุกขึ้นนั่งนะครับคนไข้ลุกขึ้นนั่ง นะครับ นั่งขัดสมาธิดูนะครับดูนะครับเสร็จแล้วเนี่ย สมมุติว่าเราจะจัดคอด้านขวานะครับให้เอามือวาง วางลักษณะวางบนไหล่ วางบนไหล่ดูนะครับเสร็จแล้วให้คนไข้นอนนอนบนแขนเรานะครับให้รีแลกซ์ให้มากที่สุดนะครับให้รีแลกซ์ให้มากที่สุดนะครับ เอามือพยุงแขนขวาหัวศีรษะไว้นะครับแล้วจะใช้มือท่อนนี้ดันออกไปนิดนึงนะครับดันออกไปนิดนึงนะครับให้คนไข้นอนให้มากที่สุดนะครับเสร็จแล้ว อย่างนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ทำด้านนี้เหมือนกัน นะครับ เอามือของหมอนวดเนี่ยวางบนไหล่เขาวางบนไหล่เขาให้คนไข้นอนอย่างสบายสบายนะครับวางวางสบายนะครับให้รีแลกซ์ให้มากที่สุดนะครับเสร็จแล้ว ยืดแขนขึ้นไปในลักษณะนี้นะครับ ก็จะทำให้การดัดที่ไม่อันตรายจนเกินไปนะครับผม ก็อีกด้าน ก็โอเคครับผมครับสวัสดีครับ